สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเกษตรอำเภอโซ่พิสัย ร่วมประชุมประจำเดือนเกษตรอำเภอ ประชุมประจำสัปดาห์ Weekly Meeting ดับเบิลยู เอ็ม ตามแผนงานระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System ประชุมหัวหน้าส่วนราชการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภาคีร่วมประเพณีบุญบั้งไฟร่วมเป็นเกียรติวันอสม ร่วมเป็นคณะกรรมการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน ร่วมมอบบ้านผู้ยากไร้ร่วมกิจกรรมสวมผ้าไทยไปตักบาตร มอบเมล็ดพันธุ์ผักและกล้าพันธุ์ผักให้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบภัยธรรมชาติ ทำน้ำหมักชีวภาพขับไล่แมลงศัตรูพืช ลงพื้นที่ชี้แจงปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด